ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามครับแหม่หายหน้าไปนะตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับมาขี่มอเตอร์ไซค์แต่งชุดมอเตอร์ไซค์เตรียมพร้อมวันนี้ นะเช้านี้กะว่าจะตื่นมาตีสี่เพราะพระอาทิตย์ขึ้นจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตีสี่ <laughs> ที่ไหนได้ โอ้ตื่นตีสองนอนต่ออีกหน่อยสะดุ้งมาอีกทีหนึ่งตีห้า ตีห้านี่โอ้รีบเลยครับลงมานี่ตอนนี้ตีห้ากว่านิดหน่อยนะดูนี่ครับโอ้โหฟ้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะวันนี้เมฆเยอะหน่อยนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นเร็วมากนะครับสว่างไสวนะฮะดูดิฮะสวยงามมากเลยนะ นี่พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ นี่ตีห้าเท่าไหร่เนี่ยลุงสือตีห้าเท่าไหร่ตอนนี้
ตีห้าสิบห้า
ตีห้าสิบห้านาทีดูดิครับ ผมอยู่ที่เมือง
บาทโตชิ
อะไรนะ
โตชิครับโตชิ
โชจิ โชจิไม่ไกลจากโตเกียวนะเป็นชายทะเลสวยงามมากนะครับ ที่นี่หินสวย หินสวยมากครับ ดูเนี่ยหินสวยมาก น้ำสวยนะครับ สวยมากเลย นะฮะ มาเดินออกกำลังกายกันนะฮะ โอ้ งดงามนะที่นี่ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะ เนี่ยโรงแรมผมอยู่ตรงนี้ฮะ ที่นอน นะมองเห็นทะเลสวยงาม นะครับเงียบสงบดีมากเลยสำหรับตาแก่อย่างพวกผม <laughs> ออกกำลังกายแต่เช้า นะวันนี้ลุงสือกับคุณประโจกมารอผมตั้งแต่ตีสี่ <laughs> เป็นวันเดียวที่ผม แม่ แม่ผิดนัดนะฮะแม่ปกติแล้วเป็นคนนอนเร็วตื่นเร็วนะ เออวันนี้ไม่รู้เป็นไงเพราะอากาศบรรยากาศดีนะครับนะเอาละครับพี่น้องครับสวัสดีนะครับวันนี้จะไปขี่มอเตอร์ไซค์กันเล่นๆ แถวนี้สักสองสามวันนะครับสวัสดีครับ